ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สดุดีบทที่ 9 ข้อที่ 1 ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของลูกทั้งหลาย พระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ในชีวิตของลูกทั้งหลายเสมอ ดังนั้นเมื่อลูกทั้งหลายอธิษฐานทูลขอในสิ่งที่ดีซึ่งเป็นน้ำพระทัยของพระองค์นั้นพระองค์ทรงตอบ ทรงประทานสิ่งที่ลูกทั้งหลายทูลขอดังนั้นลูกทั้งหลายจะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงกระทำแก่ลูก ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกนั้นอธิษฐานทูลขอพระองค์ และพระองค์ทรงให้สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยคนบาปให้รับความรอดและมีชีวิตบนสวรรค์ ขอให้ลูกทั้งหลายมีใจกล้าหาญที่จะบอกสิ่งเหล่านี้ให้แก่เพื่อนๆและพี่น้องที่เรารัก เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักพระองค์และเชื่อในพระองค์ ลูกทั้งหลายทูลขอหัวใจกล้าหาญที่มาจากพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน